ดีดีมึงเลลืมความสัญญาเหรอบบมีคนใหม่กับอกเขาไมโหลดแล้วจิมบอกเลยเขาเห็นหยังฉิมบอกเลยเขาเห็นหยังทำไมเข้ากับอกเขาไม่หลด บอกว่าจะรำใต้ไปโหกูเบื่อคำสัญญามันคุยกันจมืกกเบื่อแห้งมันคุยกันจมืกเสียบคอข้นแล้วนี่เบื่อคำสัญญาสัญญาสุดเถื่อบอกว่าสิบบดิมขั้นบทิมขั้นมันไม่คุยจันจมูกอาทิตยย์อาทิตหนึ่งอาทิตยหนึ่งอาทิตยหนึ่งกับเขาใจยุ่งแต่มันมาเขาแห้งเนาะมักันมัก แล้วแมู่ย่สี่หนอย่างเม็่เป็นเรืองตลกมึงก็บอกกูมาหลดเยากคนอยากคนแพงเราเมื่อไหรเดี๋ยวเราเรวงยีตีกูตีแกงเราเด้มังดีเลยกูแบบนี้เดกูดดีเี้ยเด้เออเดี๋ยวมันเหตตงหนยังมักเขาอยู่บ่ บอเออซิซมนี่เ erm ส้นเหล่ามาอีกไปจบแล้วเนยจบเด้อตึ๊งตโอเคบอเบอเขาบอกว่ามึงเหล่าจบแล้วคำเฮาซนมิบอโอเคบอโอเคบอโอเคครับเขามาเซ็นด้านลืมมันงเหรอบอลืมแล้วเขาลืมแล้วจบเนาะจบพูดจบเด้อเออมึงตีกูอี่ย